กลับเข้ามาตรงนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคอยู่กับพวกเราตรงนี้สดๆกันเลยนะครับกับ JKN Top News 18 ที่นี่ ปรากฏว่า 13 กันยายนทำงานเต็มตัวรัฐมนตรีพลังงาน แต่ผลงานตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตามมาวันที่ 18 กันยาคุณพีระพันธุ์ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเพิกถอนคำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการที่ให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟชดใช้ค่าโง่โฮปเวล 24,000 ล้านพร้อมดอกเบี้ย ภาษากฎหมายแบบนี้เรียกว่าเราชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือยังคุณพีระพันธุ์
ยังไม่เด็ดขาดเพราะเขายังมีสิทธิ์อุทธรณ์
เขายังมีสิทธิ์อุทธรณ์
ครับ
และความเป็นห่วงของประชาชนคนไทยเราจะไปแพ้ในชั้นอุทธรณ์อีกไหม
ผมว่ายากครับ
ยากแล้ว
ครับ เพราะว่าหลักเกณฑ์ที่เคยเอามาทำให้เราแพ้เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว ครับ
คือคดีเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองเขาเรียกอะไรนะสองตอนสองช่วงแต่คุณพีระพันธุ์
ครับ
สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นกลจักรสำคัญเนี่ยได้ชี้ว่ามันหมดอายุความไปแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อายุความที่ว่าเนี่ยคืออายุความที่ไปให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยนะไม่ใช่อายุความฟ้องร้องที่ศาลปกครอง
ครับ ครับ นะครับคุณผู้ชม ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เราเนี่ยสามารถประหยัดเงินของประเทศชาติไปได้สักประมาณเท่าไหร่คุณพีระพันธุ์
ถ้าณวันนั้นรวมดอกเบี้ยที่คุณต้นอ่านว่า 24,000 พร้อมดอกเบี้ยก็อย่างน้อยก็ 30,000
30,000 กว่าล้านนะ
ครับ
ภูมิใจไหมนี่ต้องถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบหมายให้เลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ขอทำ
ขอทำเลย
คือผมทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นสส แล้วก็ยังไม่จบผมก็ลาออกจากสมาชิกพรรคก็เลยทำให้ผมพ้นสภาพการเป็นสสไปด้วย
ฮะ
นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ย ท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะท่านก็รู้จักกับผมมานานแล้วก็เคยทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องท่านก็ขอให้ผมเนี่ยไปช่วยทีมของท่านที่คมนาคมด้วย นะครับแต่พอผมพ้นจากการเป็นสสแล้วเนี่ยก็ไม่มีสถานะอะไรก็เผอิญได้รับแต่งตั้งจากท่านนายกให้เป็นที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีสมัยท่านพลเอกประยุทธ์
ครับ
ผมก็ขอท่านว่าผมขอทำงานตรงนี้ต่อในฐานะนี้ได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้แล้วก็อนุญาตให้ผมไปทำ
ฮะ ครับ
เรื่องนี้
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ หนึ่งในความเป็นสุภาพบุรุษของคุณพีระพันธุ์วันที่มานั่งคุยกับผมเมื่อตรงนี้เป็นปีแล้วก็ชมคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ก็เรื่องจริงอ่ะ
สู้ไม่ถอย
ใช่คือถึงผมจะมองมุมอะไรออกที่ไม่มีใครมอง แต่ คนที่เป็นเจ้าของเรื่องคือคมนาคม คือท่านศักดิ์สยามวันนั้น
ครับ
ถ้าท่านไม่เอาด้วย วันนี้ก็ไม่มี
และอย่าลืมว่าวันที่เข้ามาเนี่ยเราแพ้ไปแล้วใช่ไหมฮะ
แพ้ 100% แล้ว
แพ้ตายไปแล้วจะจ่ายตังค์อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ท่านศักดิ์สยามท่านก็คุยกับผมแล้วท่านก็เห็นผมทำอยู่ที่สภา
ผม
ท่านก็งงเพราะว่าผมแบบยื่นญัตติด่วนเข้าสภาแต่ท่านประธานสภาผู้แทนณวันนั้นน่ะท่านบอกไม่ด่วน นะท่านศักดิ์สยามท่านก็ตกใจเหมือนกัน
ฮะ
ท่านก็เลยบอกอ้าวแล้วพี่จะทำไงคือผมอายุมากกว่าแก2-3 ปีแกก็บอกแกเรียกผมพี่นะพี่จะทำไงอ่ะผมบอกผมก็ทำตามที่ผมทำได้อ่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แกก็บอกว่าผมเห็นเหมือนกันนะพี่ผมว่าไม่ต้องจ่ายอ่ะผมไม่อยากจ่ายผมว่ามันผิดปกติเอาใช้คำนี้แล้วกัน
อืม อ่า อ่า
ท่านก็เลยบอกพี่มาช่วยผมแล้วกันนะมาช่วยผมที่กระทรวงเนี่ยช่วยผมหน่อย
ครับ ครับ
ผมเราก็ไป
อืม
ใช่ไหม ก็ช่วยกันทำงานทีนี้ที่สำคัญเนี่ยคือท่านเชื่อใจเรา
คือ อืม
และท่านก็เชื่อมือ
ครับ
นะครับ การทำงานเนี่ยถึงผมจะเห็นแง่มุมต่างๆถึงแม้จะยิ้มจะมาช่วยอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยแต่ถ้าท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามไม่เอาด้วยมันไม่มีทางหรอกครับเพราะอะไรท่าน
ฮะ อืม ครับ
จดหมายที่ต้องออกไปท่านต้องเป็นคนเซ็น
มันออกในนามของกระทรวงคมนาคม
ไม่ใช่ในนามผม
อ่าอ่า
นึกออกไหม
ฮะ
ทุกเรื่องที่จะต้องไปตรงนู้นตรงนี้แม้แต่ไปผู้ตรวจการแผ่นดินไปอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมาโดยกระทรวงคมนาคม
ครับ
ผมเนี่ยต้องขอบคุณท่านเลยเพราะทุกอย่างมันรวดเร็วเพราะท่านไม่เคยมีข้อสงสัย
อืม
ทำอะไรปั๊บท่านเซ็นลงนามมาเลย
คือเชื่อใจกันมาก
ใช่
อืม
มันถึงทุกอย่างมันถึงได้เร็วได้ออกมาก็คือความเชื่อถือเชื่อใจกัน
ฮะ ผมถึงต้องเอามาบันทึกไว้ตรงนี้เพราะอย่างที่บอกณวันนั้นน่ะไอ้แพ้ราบคาบไม่เท่าไหร่ข่าวว่าภาครัฐก็เตรียมจะจ่ายแล้วแต่ยังไม่รู้หาตังค์มาจากไหน
เรื่องจริง
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือถ้าสมมุตินะวันนั้นมีเงินน่ะจ่ายแล้ว
ใช่ ใช่แต่ที่ไม่จ่ายเพราะ พูดกันตรงๆเลยนะแบบเอาข้อเท็จจริง
ฮะ
ที่ไม่จ่ายเพราะผมกับท่านศักดิ์สยาม
แล้วก็อีกหนึ่งคนวันนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงชื่อเขาอีกทีหนึ่งคุณสุทธิรักษ์ยิ้มยัง
ใช่
เนี่ยสามคนเนี้ยที่ทำให้เราประหยัดไปได้ 30,000 กว่าล้าน
และอีกคนหนึ่งที่ต้องชมด้วยเหมือนกันคือทีมอัยการ
อ๋อ ของกระทรวงคมนาคมหรืออ๋
ของสำนักงานอัยการสูงสุด
อ
เพราะว่า ท่านก็พูดง่ายๆท่านก็เปิดกว้างในการรับฟังเหตุผล
อืม
ในการสู้คดี
ฮะ
นะครับไม่ใช่เอาท่านเป็นที่ตั้ง
อ่า
ถ้าไม่ได้อัยการที่เข้าอกเข้าใจแง่มุมกฎหมายหรือคุยกันเข้าใจรู้เรื่อง มันก็อาจจะไปผิดพลาดในชั้นพิจารณาซึ่งเราไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อใช่เพราะเราเป็นที่ปรึกษานายก
ใช่ไหม ใช่
ถูกไหมฮะ
คนที่ต้องไปดำเนินคดีคืออัยการ
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องชมท่านด้วย
เออ
เพราะว่าท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องพูดง่ายๆท่านเป็นส่วนหนึ่งของทีม
ครับ
นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าท่านหลายเรื่องที่มองตรงนี้เรามองตรงนั้นแล้วต่างคนต่างถือทิฏฐิเราก็พยายามปรับจูนมุมแง่มุมกฎหมายกันที่ท่านต้องไปใช้ในศาล
อืม
ท่านก็รับฟังอะไรที่ท่านคิดว่าใช่ท่านก็ปรับเปลี่ยน
ฮะ
อะไรที่เราคิด ท่านอาจจะดีถูกต้องเราก็เอาตามท่าน
ครับ
มันเลยทำให้ทุกอย่างเป็นทีมครับ
นี่แหละคุณผู้ชมต้องเอามาบันทึกไว้เพราะว่าอะไรครับเพราะวันนี้คุณพีระพันธุ์มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งก็แน่นอนแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศเอาไว้ในวันที่ไม่ยอม ที่จะจ่ายโฮปเวลคนไทยก็บอกว่าวันนี้ก็ต้องไม่ยอมที่จะให้ใครมาเอาเปรียบประชาชนคนไทยในเรื่องพลังงานอีกแล้วคุณพีระพันธุ์
ไม่ต้องบอกหรอกผมไม่ยอมอยู่แล้ว
ไม่ถอยนะ
ไม่ถอย
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
<laughs> เด็ดขาด
เด็ดขาด
ได้ครับแหมคุณผู้ชมทั้งหมดนี้แหละครับกับแขกรับเชิญคนนี้พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเราจะรอดูผลงานของรัฐมนตรีท่านนี้ จนกว่าผมเอาว่ารัฐบาลนี้ครบกันแล้วกันนะ คุณพีระพันธุ์ก็อยู่จนครบนะ
ถ้าครบอะ ผมว่าจะเปลี่ยนเยอะพลังงาน
เอาละครับทั้งหมดนี้แหละครับคือ Top News Talk ประจำวันนี้แล้วกลับมาพบกันอย่างนี้สดๆใน JKN Top News 18 นะครับวันนี้ผมและรองนายกรัฐมนตรีพีระพันธุ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store